เยลลี่เบอร์เกอร์นะครับนี่ครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่ครับ โอ้ ให้มาเยอะครับ เนี่ย เป็นแบบนี้มาครับ มีหลายสีครับ เนี่ย เดี๋ยวเราดูสักอันนะครับ นี่ครับบีบข้างๆก็แตกออกมาครับนี่ โอ้ย นี่ครับ เป็นเบอร์เกอร์นะเหมือนเบอร์เกอร์ไหมครับ นี่เป็นเบอร์เกอร์ นี่เป็นแบบนี้มาเลย นี่เป็นเบอร์เกอร์มาเลย นี่ ให้มาเป็นสองชิ้นนะครับซ้อนกันอย่างนี้เป็นแบบเบอร์เกอร์นะครับ เดี๋ยวฉีกเนื้อ เยลลี่มันจะหนึบๆนะครับเนี่ยครับ เนี่ย หนึบๆเลย เยลลี่มันจะหนึบๆนะครับไม่มีไส้นะครับ แต่เยลลี่มันจะมีสองสีในตัวเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย เยลลี่มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ หอมครับ อันนี้เหมือนสตรอเบอรี่นะครับ อันนี้คล้ายๆเยลลี่ส้มนะครับ กิน พอมันทำมาสองชั้นนี่ชิ้นเดียวกันนะครับเอาพอมันกินรวมกันแบบเนี้ยคือมันอร่อยมากเลย ไปหาลองทานได้นะครับ